สบายดีทุกคน ช่วงนี้ก็ใกล้สิฮอดช่วงเทศกาลกินตรุษจีน และมื้อนี้มามองเอลิส Eline ก็สิชวนทุกคนมาเฮ็ดข้าวต้มไส้หมูกินไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เฮ็ดก็บ่ได้ยากเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดง่ายๆ เฮาก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็คือข้าวเหนียวและถั่วเหลืองล้างให้สะอาดดีจนน้ำใสแล้วก็แช่ปะไว้ข้ามคืนเลยเนาะ แล้ววันนี้เราก็จิมาหมักหมูไว้ อันนี้หมูสามชั้นแล้วก็ตอนน้ำมันหมูแบบนี้เลยทุกคน ก็จิใส่หอมแดงซอยเป็นแผ่นบางๆไปสิแล้วก็จิใส่พริกไทย ปรุงรสชาติด้วยเกลือ ขนอ ซอสหอย ทุกคนก็สามารถปรุงรสชาติได้ตามใจมักเลยเนาะ มักรสชาติไปได้ก็ปรุงไปได้ตามใจมักเลย แล้วก็จะคนส่วนผสมนวดให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย หลังจากเรานวดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จิหมักหมูพักปะไว้ หนึ่งหาสองชั่วโมงกันเลยเนาะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จิไปล้างข้าวที่เราแช่ปะไว้ข้ามคืนนี้ ไปล้างใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำกันเลยทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะเอาข้าวเหนียวปรุงรสชาติด้วยเกลือ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย หลังจากเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยเราก็จะเอาผักปะไว้ แล้ววันนี้เราก็จะมาผสมส่วนของถั่วเหลืองใส่เกลือลงไป พริกไทย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยเนาะ หลังจากเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาผักปะไว้ แล้ววันนี้หมูของเราที่หมักปะไว้ก็ได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมเสือกแล้วก็ใบตอง ใบตองเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้สะอาดดีกันเลยทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมาห่อไปพร้อมๆกันเลยทุกคน มามองเอลิส Eline ก็จะใช้ใบตองทับอ่าสามชั้นเนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดมักหลายๆชั้นก็เฮ็ดไปได้ตามใจมักเลย เพราะว่าอยู่พี่ใบตองค่อนข้างจะอ่ามีบ่หลายเนาะ ก็เลยใส่เฮ็ดแบบประหยัดนิดนึง แล้วก็จิตักเข้าใส่ แล้วก็จิใส่ถั่วเหลืองรองทับเข้าอีกตื่มชั้นหนึ่ง แล้วก็จีเอาหมูที่เราหมักปะไว้นี้ลงไปเลยทุกคน มักหลายมักน้อยไปใดก็ใส่ไปได้ตามใจมักเลยเนาะ แล้วก็จิปกหน้าด้วยถั่วเหลืองอีกตื่มรอบหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวอีกตื่มรอบหนึ่งเนาะทุกคน แล้วมามองเอลิส Eline ก็จิพับใบตองม้วนโลเข้ามาแบบซี้เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะทุกคน ผู้ใดมีวิธีและเทคนิคที่ง่ายกว่านี้หรือว่ามักสไตล์การห่อแบบใดก็เฮ็ดไปได้ตามใจมักเลยเด้อ แล้วเราก็จิต่อยเข้าลงมาแล้วก็จีอ่าพับหัวใบตองเข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็จีต่อยๆเข้าลงให้มันแน่นๆลงเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็พับหัวลงไปอ่าแบบเดิมเลย เฮ็ดง่ายๆเลยทุกคน อยู่ต่างแดนคือซีก็จิซอกหาใบตองยากนิดนึงเนาะทุกคน ก็เลยได้ใช้ใบตองแช่แข็ง ในการที่เอาใบตองแช่แข็งมาห่อมันก็จะห่อง่ายสะดวกก่อนเราใช้ใบตองสดเนาะทุกคน แล้วเราก็จิมัดมัดให้แน่นๆกันเลย Maman Elise Eline ก็จิมัดทั้งส้นและข้างก่อน แล้วก็จิอ่ามามัดทั้งส้นอีกตื่มสองส้นเนาะทุกคน ผู้ใดอ่ามักสไตล์ไปใดก็เฮ็ดไปได้ตามใจมักเลยเด้อ Maman Elise Eline เฮ็ดแบบซี้มันก็ง่ายดีเนาะทุกคนเนาะ ง่ายและสะดวกเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะ แนวใดมันสิง่ายเฮาเฮาก็เฮ็ดไปเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็ห่อแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน รูปลักษณ์หน้าตาห่อข้าวต้มของ Maman Elise Eline ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ห่อแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะเอามาใส่หม้อพร้อมที่จะต้มเนาะ แล้วเราก็จะเอาน้ำลงไป ใส่น้ำลงไปให้จนท่วมข้าวต้มกันเลยทุกคน ใส่น้ำลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดฝาต้มไปจนว่าให้ข้าวต้มของเรามันสุกดีกันเลยเนาะ ตอนนี้ข้าวต้มของเรามันก็สุกดีแล้ว เราก็จะมาเช็กเบิ่งก็จะเต็กเบิ่งเนาะ ถ้ามันอ่อนก็แสดงว่าสุกแล้ว ถ้าว่าทุกคนบ่มั่นใจก็ไขเบิ่งได้เนาะ ถ้ามันยังบ่สุกก็ต้มต่อไปอีกได้เลย แล้วเราก็จะเอาข้าวต้มขึ้นมาพักปะไว้ บัดนี้ Maman Elise Eline ก็จิมาปาดให้ทุกคนเบิ่งทางในไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ทางในข้าวต้มหมูของ Maman Elise Eline จะมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ทางในข้าวต้มหมูของ Maman Elise Eline ก็จะออกมามีรูปลักษณ์หน้าตาน่าแซ่บแบบซี้กันเลยนะทุกคนเนาะ คิดฮอดแถวบ้านเด้เนาะทุกคนเนาะ อ่าช่วงเทศกาลกินตรุษจีนจั่งซี้ ถ้าผู้ใดมีเชื้อสายจีนเชื้อสายเวียด เขาเจ้าก็สิพากันเฮ็ดข้าวต้มแล้วก็คบงันกันเลยเนาะทุกคน งันหม้อข้าวต้มกันเนาะ มีหมู่มีคู่ผู้ใดเป็นมีเชื้อสายเวียดสายจีน หรือว่าไทดำซี้เนาะ เขาเจ้าก็จิเฮ็ดข้าวต้มห่อแล้วเราก็จิไปคบงันนำเขาเจ้า เขาเจ้าเชิญเราเข้าไปแล้วก็อ่าหลังจากข้าวต้มสุกแล้วเขาเจ้าก็จิยายพี่ยายน้องยายหมู่ยายคู่กันกินเลยเนาะทุกคนเนาะ น่าแซ่บขนาดเลย มื้อนี้เราก็สิกินไปพร้อมๆกันเลยทุกคน ทุกคนก็ลองเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ อยู่ต่างแดนคือซี้เนาะ เราก็คิดอยากกินข้าวต้มคือบ้านเราพากันเฮ็ดอ่าตามเทศกาลเนาะทุกคนเนาะ คิดฮอดบ้านก็เฮ็ดกินได้นะทุกคนเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ผู้ใดเห็นแล้วคิดอยากกินก็ลุกขึ้นไปเฮ็ดกินได้เลยทุกคน Maman Elise Eline ก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย.